ฮัลโหล สวัสดีครับ นักรบดินสอ 2B นะครับ สวัสดีคุณครูทุกๆคนเลยครับ พบกับผมจูเนียร์ในช่อง Kenji Delivery นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำข้อสอบข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยวิชาภาษาอังกฤษกันนะครับ ในข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเก็บคะแนนได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือในส่วนของบทสนทนาหรือ conversation นี้นั่นเองนะครับ ในข้อแรกนะครับคือบทสนทนานะครับ เรามาดูกันว่าบทสนทนานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้เลยครับ situation situation นะครับก็คือสถานการณ์นะครับ ในบทสนทนาเราจะต้องดู situation ก่อนนะครับ situation situation แปลว่าสถานการณ์ครับ situation แปลว่าสถานการณ์ ถ้าเราอยากทำส่วนนี้ได้ ส่วนแรกคือเราต้องรู้สถานการณ์นี้ก่อนครับ สถานการณ์ สถานการณ์เนี่ยเขาบอกถึงอะไรครับ เขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์อยู่ on the road นั่นเอง on the road นะครับ on แปลว่าบนครับ road แปลว่าถนนครับ ก็คือสถานการณ์ situation อยู่บนถนน มีบทสนทนาอยู่2คนครับ คือจิมกับโทนี่นะ จิมพูดว่าอะไรครับ จิมถามว่า Are we on the right way to the science museums? Are we on the right way to the science museum? แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราอะไรฮะ เราอยู่บนทางที่ถูกนะครับ right แปลว่าถูกต้อง way แปลว่าทางใช่ไหม เราอยู่ทางที่ถูกใช่ไหม ที่จะไปไหนครับ Science Museum Science แปลว่าอะไรครับ Science Science แปลว่าวิทยาศาสตร์ครับ Museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ทางที่ถูกต้องที่จะไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหม โทนี่จะต้องตอบว่าอะไรครับ โทนี่ตอบว่าอะไร ข้อ 1 I think you are right. ฉันคิดว่าอะไรครับ think แปลว่าคิด ฉันคิดว่าคุณถูกแล้ว เออ ฉันคิดว่าคุณถูกอะมาถูกทางแล้วแหละ ต่อมาข้อ 2 ครับ I think so. I think so แปลว่าฉันก็คิดอย่างนั้นแหละครับ ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ อะไรเงี้ย I think so ต่อมาข้อ 3 ครับ I am a stranger. Stranger แปลว่าแปลกครับ แปลกหน้า หรือว่าคนแปลกหน้าครับ stranger คนแปลกหน้า Here แปลว่าอะไรครับ here here แปลว่าที่นี่ครับ ที่นี่ here myself ตัวของฉันเองก็คือฉันเป็นคนแปลกหน้าที่นี่แปลกถิ่นอะไรเงี้ยครับ ต่อมาข้อ 4 If I am not mistaken mistake แปลว่าผิดพลาดครับ ฉัน if แปลว่าถ้าใช่ไหม ถ้าฉันไม่ผิด you are right right แปลว่าอะไรครับ right แปลว่าถูกต้อง ถ้าฉันไม่ผิด คุณก็ถูกอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่เป็นไปได้คือ 1 2 3 ตอบข้อ 2 นะครับ I think so ง่ายเนาะ ง่ายมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดูข้อที่ 2 เลย โอเค มาดูข้อ 2 เลยนะครับ ข้อ 2 situation คืออยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ครับ in the coffee shop in the coffee shop คืออะไรครับ ในร้านกาแฟนั่นเอง ในร้านกาแฟ ทีนี้มาดูนะครับ ซูซานกับโรเบิร์ตนะครับ คุยกัน ซูซานบอกว่า Tom and Jane Tom และเจนเนี่ย got engaged got engaged แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหมั้นนั่นเอง Tom and Jane got engaged Tom and Jane เนี่ยหมั้นกัน last Monday last Monday Monday แปลว่าวันจันทร์ใช่ไหม last แปลว่าก่อนใช่ไหมครับ ก็แปลว่าจันทร์ที่แล้วอะวันจันทร์ที่แล้ว วันจันทร์ที่แล้วเนี่ย Tom and Jane หมั้นกัน heard about it heard about it แปลว่าอะไรครับ heard about it heard แปลว่าได้ยินใช่ไหม heard แปลว่าได้ยิน ได้ยินปะ ได้ยินมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้ครับ โรเบิร์ตก็ตอบว่า dot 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 they never got along well each other ก็คืออะไรครับ dot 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 พวกเขาเนี่ย never ไม่เคยครับ พวกเขาไม่เคย get along ครับ got along เนี่ย ก็คือแปลว่ามีชีวิตด้วยกันนะครับ มีชีวิตด้วยกัน มีชีวิตไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ หรือว่าไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย well แปลว่าดีใช่ไหมมีชีวิตไปด้วยกันได้ดีนะ ก็คือพวกเขาไม่ได้มีชีวิตด้วยกันไปได้ดีนะ each other แปลว่าอะไรครับ each other each other แปลว่ากันและกันครับกันและกัน each other กันและกัน ทีนี้เรามาดูซิว่าตอบว่าอะไรครับ ก็คือทอมกับเจนเนี่ยอยู่ๆก็แต่งงานกัน เพื่อนๆก็ตกใจกันแน่เลย เพราะว่าสองคนนี้ไปด้วยกันไม่ได้ ฉะนั้นตอบข้อไหนครับ ข้อ 1 Is there any wonder? Is there any wonder แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีอะไรที่ต้องสงสัยไหม wonder แปลว่าสงสัยครับ สงสัยเขียนใหม่ก่อน wonder แปลว่าสงสัย เดี๋ยวจะไปยังช้าๆแล้วกันเนาะ Happy anniversary แปลว่าอะไรครับ Happy anniversary ก็คือสุขสันต์วันครบรอบเนาะ ต่อมา That's exactly what I think ก็คือแปลว่าอะไรครับ That's exactly what I think ก็คือประมาณว่า เฮ้ย คิดให้ดีๆนะ คิดให้ถี่ถ้วนอะไรเงี้ย คิดเป็นแล้วก็ใช่หรือวะอะไรประมาณเนี้ย ต่อมา you must be pulling my leg ทุกๆคนนะครับ มาดูตรงเนี้ย pulling my leg นะครับ เป็นสำนวนนะครับ เป็นสำนวน มันแปลว่าแบบว่าดึงขาเนี่ย มันหมายถึงอะไรครับ ดึงขากัน ก็คืออำนะครับ พูดอำ พูดอำกัน หรือว่าคำว่าพูดอำก็คือพูดแนวโกหกเชิงล้อเล่นกันนะครับ พูดเชิงล้อเล่น ก็ประมาณว่า you must be pulling my leg เฮ้ย แกอำเราป่ะเนี่ย ทั้งสองเนี่ย ไม่เคยที่จะมีชีวิตไปด้วยกันเลย นะเว้ย จะแต่งงานกันได้กันง่ายๆฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 4 นั่นเอง ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ มาดูข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ครับ in a cafeteria นะครับ cafeteria คือร้านอะไรครับ ร้านคาเฟ่นั่นเอง ที่พวกที่จะมีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ cafeteria นะครับ มาดู A นะครับ A ถามว่าอะไร A ถามว่า how about another cup of espresso ก็คือจะเอาเอสเปรสโซ่สักแก้วไหมอะไรอย่างเงี้ย B ก็เลยตอบว่า dot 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 มาดูข้อ A ครับ ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ A a little cream and sugar please ก็คือใส่ครีมนิดเดียวแล้วก็ใส่น้ำตาลนะ ใส่ครีมนิดเดียวแล้วก็น้ำตาล sugar แปลว่าน้ำตาลใช่ไหม please แปลว่าได้โปรดใช่ไหมครับ ได้โปรดหรือว่ากรุณาใส่ครีมนิดเดียวแล้วก็น้ำตาลหน่อยเนาะต่อมามาดูข้อ 2 ครับ No do not worry about it at all ไม่อะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยอ่ะใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งเลย Thanks ขอบคุณ ข้อ 3 ครับ Thanks ขอบคุณ I really need another one จริงๆแล้วฉันต้องการแก้วอื่นนะ another one แปลว่าอันอื่นครับ โดยคำว่า another แปลว่าอื่นๆ นั่นเอง need แปลว่าต้องการ เอ๊ะ ข้อไหนถูกต้อง ตอบข้อที่ 3 นั่นเอง Thank I really need another one มาดูข้อ 4 ครับ ทำไมไม่ตอบข้อ 4 I don't think so it is too much อ๋อ ฉันไม่คิดอย่างนั้นมันเยอะเกินไป ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3 ครับ โอเค มาดูข้อ 4 เลย situation คืออยู่ที่ไหนครับ at the school ก็คืออยู่ที่โรงเรียนนั่นเอง A พูดว่าอะไร dot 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 on your special day ก็คือในวันพิเศษนั่นเองครับ special day คือวันพิเศษ Thank you ขอบคุณนะ How did you know คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณรู้ได้ไง How did you know คุณรู้ได้ยังไง ฉะนั้นต้องมีวันที่พิเศษอะไรสักอย่างแน่เลยนะครับ ต่อมามาดูเลย ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 keep your chin up keep your chin up แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสู้ๆนั่นเอง keep your chin up นั่นเองนะครับ เหมือนแนวแบบให้กำลังใจนะ Keep your chin up สู้ๆ ต่อมาข้อ 2 congratulations แปลว่าแสดงความยินดีด้วยนะ ความยินดี ต่อมาข้อ 3 ครับ have a great time แปลว่าขอให้เป็นเวลาช่วงเวลาที่ดีนะอะไรเงี้ย ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ต่อมาข้อ 4 ครับ many happy return many happy return นะครับ แปลว่าอะไรครับ มันเป็นสำนวนนะครับที่ใช้แบบว่าบอกในความยังไงอะออกแนวเหมือน happy birthday มันความหมายเดียวกันกับคล้ายๆ happy birthday อะครับ อย่างเช่น many happy return เนี่ย แปลว่าขอให้มีความสุขมากๆนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ทีนี้เรามาดูแล้วนะครับ ตอบข้อไหนเอ่ย 1 2 3 4 ครับ ตอบข้อ 4 นั่นเอง many happy return นะครับ ซึ่งคำเนี้ยความหมายเดียวกันกับคำว่า happy birthday นั่นเอง ระวังโดนข้อสอบหลอกนะครับ โอเค มาดูข้อ 5 เลย ข้อ 5 นะครับ in a coffee shop after a meeting สถานการณ์ก็คือในร้านกาแฟเหมือนเดิมนะครับ after meeting หลังจากที่ประชุมกันนั่นเองนะครับ คำว่า after แปลว่าหลังจาก meeting แปลว่าประชุม ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ and พูดว่าอะไรครับ and พูดว่า เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ I was in a car accident ก็คืออะไรครับ เฮ้ย ฉันมีอุบัติเหตุ ฉันได้อุบัติเหตุรถยนต์ว่ะ last week แปลว่าอะไรครับ last week เดี๋ยว accident แปลว่าอุบัติเหตุ ฉันอุบัติเหตุทางรถยนต์ว่ะ last week จำได้ไหม last แปลว่าอะไร แปลว่าที่แล้วใช่ไหม Week แปลว่าสัปดาห์ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเกิดอุบัติเหตุ and I still และฉันก็ still แปลว่าอะไรครับ still แปลว่ายังคง และฉันก็ยังคง have a back pain ก็คือแปลว่าอะไรครับ back แปลว่าหลังใช่ไหม pain แปลว่าเจ็บบาดเจ็บนั่นเอง ก็คือในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บที่หลัง เบนจึงพูดว่าอะไรครับ dot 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 you should get that check out แปลว่าคุณควรจะ should แปลว่าควรจะครับ คุณควรจะไปไหนครับ ได้รับการ check out แปลว่าตรวจ check out แปลว่าตรวจสุขภาพตรวจอะไรเงี้ยครับ ตรวจ ไปตรวจอะไรนะ ตรวจบ้างอะไรเงี้ย and ก็เลยบอกว่า what do you mean เรามาดูกันนะครับ ข้อ 5 เนี่ย ตอบอะไรเอ่ย 1 2 3 4 1 2 3 4 ตอบข้อไหนครับ สัปดาห์ที่แล้วอ่ะฉันเกิดอุบัติเหตุมาปวดหลังมาเนี่ย ข้อ 1 เบนบอก are you sure เฮ้ย แน่ใจเหรอ แปลกๆไหม exactly แท้จริงแล้ว ใช่ไหมอ้าว อันนี้ดูน่าจะไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ really จริงเหรอ เอ๊ะ เก็บไว้ก่อน literally literally แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแท้จริงแล้ว คล้ายๆกับคำว่า actually ความหมายเดียวกัน ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3 ครับ really แปลว่า จริงเหรอ Really มาดูต่อมาเลย เมื่อกี้ตอบ really ใช่ไหมครับ really you should get that check out ไปตรวจดูบ้างนะ คุณควรจะไปตรวจดูนะ and ก็เลยถามว่า what do you mean what do you mean แปลว่าอะไรครับ เฮ้ย คุณหมายถึงอะไรอะหมายถึงอะไร เบนก็เลยแบบว่า go to the doctor แปลว่าอะไรครับ ไปหาหมอนั่นเอง and dot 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 ก็คืออะไรครับ one two three four ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 1 นั่นเอง Let him examine your back นั่นเองนะครับ ก็คืออะไรครับ ให้หมอเนี่ย ให้ him ก็คือเขาใช่ไหม ให้หมอ examine examine แปลว่าเช็คครับ หรือว่าตรวจสอบ ให้หมอไปตรวจที่หลังบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อ 2 ask him for your last check up นะครับ check up แปลว่าตรวจสุขภาพครับ ปวดหลังให้ไปตรวจสุขภาพนะข้อ 3 ครับ tell him there is probably something special ข้อ 4 inform him that you need hospitalization นะครับ ข้อที่ต้องคือข้อ 1 นั่นเอง ต่อมามาดูข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 สถานการณ์อยู่ in class in class แปลว่าอะไรในห้องเรียนนั่นเอง ในห้องเรียนเกิดขึ้นอะไรขึ้น มาดูนะครับโจกับแจ็คคุยกัน โจถามว่า Hey Jack, have you finished your homework? สวัสดีแจ็ค เฮ้ยแจ็ค Have you finished แปลว่าเสร็จครับ Homework แปลว่าการบ้าน เฮ้ยแจ็คการบ้านเสร็จหรือยังอะแจ็คก็เลยตอบ dot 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 when are we going to hand it in to Mr. Mark? ก็คืออะไรครับ เมื่อไหร่ที่เรา going to จะอะไรครับ hand in hand in แปลว่าอะไรครับ hand in hand in แปลว่าส่งครับ แล้วเราส่งงานของคุณครูนะคุณครูมาร์คตอนไหนอะตอบข้อไหนครับ ข้อ 1 2 3 4 ตอบข้อ 1 นั่นเอง Yes, of course เฮ้ย แน่นอน ใช่ แน่นอน เราเสร็จแล้ว When are we going to hand it in to Mr. Mark? ต่อมามาดูข้อ 8 เลย ข้อ 8โจก็เลยตอบว่า tomorrow แปลว่าอะไรครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะtomorrow พรุ่งนี้ dot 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 if you are not busy now ถ้าคุณไม่ว่างตอนนี้ could you help me? คุณสามารถช่วยอะไรฉันได้ไหมอ่ะ แจ็คก็เลยตอบว่า dot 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 มาดูข้อ 8 ครับ ข้อ 8 ตอบอะไร ข้อ 8 ตอบอะไรครับ ตอบข้อ 4 ครับ I think ฉันคิดอย่างนั้นแหละ ฉันก็คิดนะถ้าคุณไม่ว่างตอนนี้ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมอะไรเงี้ย Could you help me? คุณช่วยอะไรฉันได้ไหมอะไรเงี้ยครับ แจ็คก็เลยตอบว่าอะไร It's my turn ข้อ 1 It's my turn ตาฉันละ ตาฉันละ หรือว่าถึงคิวฉันละ ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับ อันนี้ตัดทิ้งนะครับ You're welcome ด้วยความยินดี ด้วยความยินดี ออกแนวแบบ ออกแนวเหมือนไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ ไม่เป็นไร ต่อมามาข้อ 3 ครับ with pleasure with pleasure ด้วยความยินดีครับ อันนี้ออกแนวเต็มใจที่จะทำให้ ต่อมา thanks a lot ขอบคุณมาก เมื่อกี้โจบอกว่า could you help me ก็คือคุณช่วยอะไรฉันได้ไหมแจ็คก็เลยบอกว่า with pleasure นะครับ ด้วยความยินดี เออ เดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ย ตอบข้อ 3 นั่นเอง ต่อมามาดูข้อ 10 ครับ ข้อ 10 at home อยู่ที่บ้านสถานการณ์ situation อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับ Mom and Dad คุยกัน Mom พูดว่า Could you help me hang this picture please? ก็คือคุณพ่อคุณ help help แปลว่าอะไรครับ help แปลว่าช่วย คุณช่วยฉัน hang hang แปลว่าแขวนใช่ไหมแขวน picture รูปภาพแม่ก็เลยบอกว่าคุณคะ คุณช่วยแขวนรูปภาพให้ฉันได้ไหมplease ได้ไหม ได้โปรดอะไรอย่างเงี้ยครับ Dad ก็เลย dot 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 ไม่รู้พูดว่าอะไรครับ Mom ก็เลย thanks a lot ขอบคุณมากค่ะที่รัก honey ที่รัก Dad ก็ my pleasure ก็คือด้วยความยินดีครับพ่อต้องพูดว่าอะไรครับ แม่บอกว่าให้แขวนใช่ไหมให้แขวนรูปภาพให้หน่อย พ่อต้องพูดว่าอะไรครับ ข้อ 1 I'm looking for a shirt like this ก็คือ looking for แปลว่าอะไรครับฉันกำลังมองหาพ่อแบบเริ่มมองหาแล้วครับ มองหาอะไรครับ มองหาเสื้อเชิ้ตแบบเหมือนตัวนี้ฮะดูเหมือนจะไม่ช่วยนะ ไม่ใช่ครับ ตัดทิ้ง ต่อมาข้อ 2 ครับ I rather you didn't ก็คือฉันไม่อยากให้คุณนะครับทำอย่างนั้นเลย ฉันไม่อยากให้คุณทำเลย อ้าว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ต่อมาข้อ 3 No, I'm afraid not ไม่ ฉันเกรงว่าจะไม่อะฉันเกรงว่าจะไม่ทำให้อะไม่ ฉันเกรงว่าจะไม่ทำ ไม่อะเกรงว่าจะไม่ ต่อมาข้อ 4 ครับ Of course, no sweat. Of course, no sweat แปลว่าอะไรครับ แน่นอน of course แน่นอน no sweat แปลว่าไม่เป็นไรครับ no sweat ไม่เป็นไร ตอบข้อไหนครับ ดูไปแล้วนะครับ เหมือนจะสองข้อนี้ใช่ไหม ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ และดีที่สุดคือ 4 ครับ Of course, no sweat นั่นเอง โอเคนะครับ วันนี้นะครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ conversation 10 ข้อ แล้วเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง Kenji Delivery นะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ